We are Wonder.
สวัสดีค่ะ coach Ticha จากช่อง Wonder Fit Studio นะคะ หลังจากที่เราออกกำลังกายกันเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ร่างกายเราก็แหมตึงเลยนะคะ เต้นมาออกกำลังกายกันมานะคะใช้กล้ามเนื้อกันเยอะ ดังนั้นเราจึงควรที่จะผ่อนคลายกล้ามเนื้อของเราด้วยการ cool down หลังจากที่ออกกำลังกายนะคะ ก่อนที่เราจะไป cool down กัน ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Wonder Fit Studio แล้วกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้แจ้งเตือนให้คุณไม่พลาดคลิปเต้นและออกกำลังกายถัดไปนะคะ ว่าแล้วไปกันเลยค่ะ เรามาเริ่ม cool down กันเลยค่ะ การ cool down สำคัญนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราออกกำลังกายหรือเต้นเสร็จแล้วเนี่ย เราควรจะ cool down เพื่อที่ให้ร่างกายเราไม่เกิดการบาดเจ็บ เริ่มจากส่วนศีรษะกันก่อนเลยค่ะ เอามือขวาแตะที่ด้านข้างหูของศีรษะซ้าย และดึงออกเอามือซ้ายแตะทางด้านไหล่นี้และกดไหล่ลง เปลี่ยนข้างค่ะ กลับมาตรงกลางก่อนนะ แตะ เสร็จแล้ว ดึงและกด โอเค คราวนี้เอามือสองข้างแตะที่ด้านหลังศีรษะคือท้ายทอยตรงนี้นะคะ แล้วตัวตรงไว้ กดลงโอเค กลับมาตรงกลาง ประสานมือใช้นิ้วโป้งดันตรงคางเบาๆ ให้ศีรษะเงยขึ้น ทิ้งศีรษะไปด้านหลังหลับตาเบาๆ กดไหล่ลงนะคะ โอเค กลับมาตรงกลาง คราวนี้ไหล่ยกขึ้น กดลง ตอนยกขึ้นหายใจเข้าค่ะ กดลงหายใจออก พาดแขนขวาไป เอามือซ้ายแตะที่ด้านหลังศอกนะคะ แล้วดึง ไม่ยกไหล่ขึ้นอย่างนี้ เรากดไหล่ลง ทิ้งไหล่ตามสบาย ตัวอยู่ตรงๆนะคะ เปลี่ยนข้าง เราจะยืดเส้นนี้นะโอเค กางแขนออกค่ะ เอามือขวาแตะที่ด้านหลัง และเอามือซ้ายจับที่ศอก ดึงศอกเข้ามาค่ะ ใครไหวแค่ไหนเอาแค่นั้นแล้ว เงยหน้าไว้ อย่าก้มหน้าลงนะคะ หายใจเข้าออกค่ะ เปลี่ยนข้างกางออกก่อน เอามือแตะเสร็จแล้ว ดึงไหล่ ดึงศอกเข้า โอเค กางออก คราวนี้เรามายืดเอวด้านข้างกัน เอามือแตะไว้ด้านข้าง ยกแขน ชิดหูเสร็จแล้วเอียงไป เหลือบมองด้านบน ตัวจะได้ไม่พับลงนะคะ หายใจเข้าออกปกติ โอเค คืนให้สุดก่อนแล้วค่อยทิ้งมือลง เปลี่ยนข้าง อ่ะ ไป โอเค เอวแล้วคราวนี้เรามายืดขากันค่ะ หันด้านข้างให้นะคะ ดูดึงขึ้นมา ขาขวาดึงขึ้นมา ถ้าใครไม่ถนัดเอาอุปกรณ์เสริมที่บ้านทุกคนมีแน่นอน อ่ะ เก้าอี้ เอาแบบมีพนักพิงนะคะ จะได้เอามือแตะไว้ แล้วก็ยกขาขึ้นมา ดึงเข้ามาค่ะ ตัวตรงไว้ ตัวตรงๆ เขม่าท้องไว้ค่ะ ดึงเข้ามาให้สุด ใครที่ไม่จำเป็นต้องเกาะก็ใช้สองมือเลยดึงเข้ามา มองที่จุดจุดเดียวนะคะ จะได้ balance ได้ค่ะ โอเค เปลี่ยนข้าง ใครไม่ถนัดเอามือจับเอาไว้ โอเค คราวนี้ไปด้านหลังนะคะ ขาขวาก่อน จับไว้เสร็จแล้วดึงขึ้น อย่างนี้นะคะ ยืดหน้าขานะคะ โอเค นะคะ โอเค เปลี่ยนข้างค่ะ ตัวตรงไว้นะคะ มองที่จุดๆเดียวจะได้ไม่เอ็นไปเอ็นมา เฮ้ คราวนี้เราจะมายืดน่องด้วย ใครที่ไม่ถนัด อย่างที่บอกจับเก้าอี้ไว้นะคะ แล้วก็ยื่นเท้าขวาไปข้างหน้า เอาส้นเท้าแตะ งอเข่าด้านนี้ อ่า แล้วย่อตัวลง มือจับไว้ ย่อตัวลง ก็จะยืดน่อง โอเคเปลี่ยนท่ายืดไปก่อนวางงอเข่า ไป ให้รู้สึกถึงที่น่องยืดนะคะเวลาเราเต้นเราวิ่งเราออกกำลังกายอะไรก็ตามส่วนใหญ่จะใช้ช่วงล่างนะเราก็ต้องยืดน่องด้วย โอเคคราวนี้หลายคนนะคะเวลาเต้นเนี่ยอาจจะมีแรงกระแทกไปที่หลังนะคะจะเป็นท่าที่โค้ชชอบมากๆเลยนะคะก็คือเป็นท่าแคทข่าวใครมีเสื่อปูเสื่ออ่ะหรือหาอะไรมาลองเข่าจะได้ไม่เจ็บนะคะ อ่ะ ลงมาตั้งเข่าให้เข่าอยู่ระดับสะโพกนะคะแล้วก้มลงไป เป็นท่า เหมือนโต๊ะอะค่ะเหมือนเก้าอี้ เอามือเนี่ยกางออกเยอะๆให้ฝ่ามือกับไหล่ตรงกัน อ่ะคราวนี้หายใจเข้านะคะหายใจเข้า เงยหน้าขึ้นแล้วแอนท้องลงทิ้งท้องลงแอนก้นขึ้น อ่ะคราวนี้เราหายใจออกนะคะก้มศีรษะลงแล้วก็โก่งสะบักเก็บก้นเข้ามาค่ะเขม่าท้องเข้าไปเยอะๆดันก้นเข้าด้วยนะคะจะทำให้หลังล่างเรายืดหายใจออกอ่ะหายใจเข้าทิ้งท้องแอนก้นเลยนะ หายใจออกโก่งสะบักสูบสะดือเข้าไปเก็บก้นเข้ามาขมวดก้นเข้ามา อีกหนึ่งรอบนะคะหายใจเข้า หายใจออก โอเค อ้าวแล้วนั่งขัดสมาธิค่ะ แบบนี้ บิดเอวนะคะแล้วก็ช่วงเอวด้านหลังนะคะท่านี้ก็จะทำให้ผ่อนคลายหลังมากกลางคืนก็จะได้ไม่ปวดหลังด้วย นั่งขัดสมาธิเสร็จเอามือซ้ายแตะจับที่เข่าขวาไว้แล้วเอามือขวาวาดไปด้านหลังแตะที่ด้านหลังเสร็จแล้วเราบิดตัวเอามือกดลงไปแล้วให้ก้นอยู่กับที่แล้วบิดมองผ่านไหล่ตัวเองไปค่ะ เปลี่ยนข้างท่านี้จะชอบมากนะคะพอเวลาเต้นบางทีเต้นนานๆมันก็จะแบบว่ากระแทกลงหลัง เฮ้สุดท้ายนะคะหายใจเข้ายกแขนทั้งสองข้างขึ้น อ้าวหายใจออกพับตรงสะโพกตรงนี้ เอาหน้าผากเหมือนจะเอาหน้าลงไปวางอยู่ที่พื้นก้มลงไปค่ะหายใจออกนะ เฮ้หายใจเข้า เฮ้จบแล้วค่ะ Cool Down แล้วทำให้ร่างกายสบายขึ้นนะคะจะได้ไม่เกิดการบาดเจ็บแล้วเจอกันคลิปถัดไปในการเต้นและออกกำลังกายค่ะ